สวัสดีจ้า มื้อนี้กะ แวะมาขอพรนะคะเนาะ วัดหนองมโนรมนะคะพี่น้องจ๋า องค์ปู่องค์ย่า มาเบิ่งสระน้ำเนาะพี่น้องค่ะ ซึ่งเป็นสระน้ำที่ขึ้นมาตามธรรมชาตินะคะ เป็นประวัติ มีประวัติด้วยค่ะ โอ๊ย ถึงไทยถึงได้เอาเล่านี่น่ะเนาะ <coughs> ข้างคลองกะครูบาอาจารย์หรือพระอาจารย์ท่านปลูกเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะพี่น้อง เป็นมะพร้าวน้ำหอมยาวเลยพี่น้องค่ะ ยาวจนสุดจนรอบคลองพุ่นละเนาะค่ะเนาะ อุ้ย ฝั่งนี้ก็คือเป็นหนองเนาะค่ะ เป็นหนองฝั่งโน้นก็คือแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะ เขาเอิ้นอิหยังก็เป็นทางรถไฟเนาะค่ะพี่น้อง ทางปุ่นเป็นทางรถไฟ ตอนนี้ก็เป็นที่โล่งเป็นบรรยากาศดีแห้งค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีมากพี่น้องค่ะ นี่แหละ ได้ถือโอกาสแวะมาไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับบุ๋มเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีความรู้สึกที่บอกบ่ถูกแหม อยากมาแหมพี่น้อง อยากมา ก็เลยต้องมาเนาะค่ะพี่น้อง มาให้ มาให้รู้ให้เห็นว่ามันเกิดหยังขึ้นมา ก็เลยมาถือโอกาสมาไหว้องค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะ องค์ปู่องค์ย่า ขอทุก ขอความ อ่า นี่แหละ ขอพรท่านนะคะเนาะ นี่ก็เป็นน้ำอยู่หนองมโนรมนะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ เอาแล้วก็มีความรู้สึกว่าขนลุก ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้แถวโคราชนะก็สามารถมาได้เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นหนอง เป็นหนองอัน อันนี้เป็นคลองน้ำที่ขึ้น ขึ้นเองโดยธรรมชาติ อันนี้เป็นพุทธประวัติของวัดหนองมโนรมนะคะเนาะ อันนี้เป็นขึ้นเองตามธรรมชาติพี่น้องจ๋า แล้วก็ <coughs> ก็มีต้นไม้ปลูกต้นไม้รอบเลยค่ะพี่น้อง เปิดปลูกต้นไม้รอบ ทางพุ่นก็สิคิดว่าอาจจะเป็น อ่า อันนี้ก็เป็นอีก อีกคลองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เส้นทางนี้บ่แน่ใจว่าสิเป็นทาง เส้นทางเข้าบ้านหรือเปล่าเนาะ บุ๋มก็ได้ขับรถมาครั้งแรกเนาะค่ะ ก็เป็นเงอะๆงักๆนะก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องค่ะ เฮามาเบิ่งความสวยงามของวัดหนองมโนรมนะคะเนาะ พระอาจารย์เราก็ได้ปลูกต้นไม้ จริงๆว่านัด นัดเพื่อนไว้นั่นแหละ แต่ว่าด้วยใจอยากมา คือบ่อยากเป็นภาระผู้อื่น อยากมาเอง มารู้เอง มาเห็นเอง มาด้วยตัวเองเนาะค่ะเนาะ ปื๊ดน้ำ น้ำไหลเด้อพี่น้อง นี่ล่ะก็คือทาง บ่แน่ใจว่าทางเข้าบ้านเขาเจ้าหรือเปล่า เพราะว่าฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำอีกสระหนึ่ง คือเป็นสองสระเนาะค่ะ เป็นสองสระ เป็นสองสระติดกัน อันนี้ก็เป็น นี่แหละค่ะที่เป็นลักษณะนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกะ มากราบไหว้สักการะสายยานพญานาคเนาะค่ะหรือผู้ใดที่ศรัทธาพญานาคอยู่แล้ว กะเรียนเชิญเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตอนนี้ท่านก็กำลังสิ เฮ็ด กำลังจะแบบ อันนี้โบสถ์นะคะพี่น้อง นี่ <coughs> มันร่มรื่นดีไหมพี่น้อง มารับพลังงานดีๆค่ะมารับพลังงานดีหน้าบุ๋มมีบ่โอ๊ยมือเต็ม นี่แหละพี่น้องค่ะบุ๋มมีก็อยู่วัดหนองมโนรมนะคะ นี่ก็มารับพลังงานมา อยากมาใจอยากมานะพี่น้องก็เลยว่าเออถือโอกาส ขับรถมาตอนนี้ก็ขับไปเองมาเองก็พอได้อยู่ค่ะแต่คือถึงขนาดว่ายังไม่ เราก็ต้องเรียนรู้กันไปเนาะค่ะระบบ เนาะค่ะเนาะ นี่แหละ ใจอยากมาก็เลยต้องมาเนาะค่ะเนาะขออนุญาตกลับก่อนแต่ละคนสิตกใจบุ๋ม <coughs> บุ๋มเคยนั่ง นั่งรถไฟมาเนาะค่ะมันสิเป็นทางผ่านของรถไฟกะ สวยนะคะเด้อมันสิเบิ่งบรรยากาศบอกไว้เลยบรรยากาศสุดยอดอีหลี ตอนนี้ อ่า พระอาจารย์ก็ให้ทุกคน ตัดรู้สึกว่าสิตัดไม้เนาะค่ะตัดหญ้าเนาะค่ะตัดหญ้า ตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่แหละ ทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะทำความสะอาดซึ่ง อ่า ฝนตกมันก็อุดมสมบูรณ์ธรรมดาเนาะพี่น้อง ฝนตกก็อุดมสมบูรณ์ธรรมดาหญ้าก็ขึ้นไว เพราะว่าได้น้ำเนาะค่ะเพราะว่าบ้านอ่าวัดหนองมโนรมเนี่ยเขาเจ้าอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วค่ะ สองข้างทางก็เป็นน้ำ ทั้งสองฝั่งนะคะพี่น้องค่ะ อุ้ยเห็ดอีหยังนี่พี่น้องขึ้นอยู่ในนี่ เบิ่งแหน่ เห็ดเนาะ มาฮอดจอดถึงแล้วล่ะฮีฮักฮีฮอนหลายมื้อแล้วก็เลยต้องมาเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ ก็ขอบคุณเจ้าของนี่ล่ะที่พาเจ้าของมา คืออยากมาเองแต่โดนแล้วค่ะแต่บ่อยากแบบบ่อยากเป็นภาระไผก็เลยมาเองตอนแรกก็นัดหมู่ไว้นัดหลานไว้วันที่อ่า บอกว่าสิมาวันวันพฤหัส วันพฤหัสก็สิมาอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเป็น สิได้มากับหลานอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะอันนี้เป็นเห็ดอิหยังเนี่ย เห็ดตะปูบ่ นี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังค่ะ มารับพลังงานดีๆ อนุโมทนาบุญนำบุ๋มเด้อค่ะเด้อ มาเฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันไหนที่ อันไหนที่ สิ่งดีๆ ผู้ใดอยากบูรณะ หรือผู้ใดอยากสร้างบุญนะคะ ตอนนี้กำลังสร้าง อ่า ท่านกำลังสิเฮ็ดโบสถ์นะคะ เนาะ นี่แหละค่ะ บุ๋มก็เว้าภาษาบ่เป็นดอก เว้าบ่เป็นดอกพี่น้อง ภาษาพระ ก็คือนี่แหละ <coughs> เดี๋ยวจะ เดี๋ยวขามาค่อยสิเอาเงินใส่กองให้ปู่ให้ย่าเนาะ ต่อยอดนะคะเนาะ เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องปองไปได้ย่างเบิ่งวัดหนองมะโลลม เมื่อวันที่บวงสรวงบุ๋มก็มาอยู่เด้ นี่แหละก็ดูความงดงามนะคะ ดูความงดงามของโบสถ์ สวยอีหลีพี่น้อง <coughs> สวยอีหลี ร่มรื่น เงียบ เป็นสถานที่เงียบ บรรยากาศดีแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นบรรยากาศที่ ที่ร่มรื่นนะคะพี่น้องค่ะ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่น จังผู้ใดอยากเฮ็ด อ่า เฮ็ดบุญเนาะค่ะเนาะ ก็สามารถแวะมาได้นะคะ บ่ไกลเด้อค่ะ วัดหนองมโนรม จะอยู่ทางไปโคราชเนาะค่ะ ทางป้ายอาจจะเล็กๆน้อยๆนะ พยายามสังเกตหนองมโนรมเนาะค่ะเนาะ มาไหว้พระก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ อันนี้ก็เริ่มเริ่มสร้างเนาะค่ะ สาธุ สาธุ ร่วมบุญกันเนาะพี่น้อง เผื่อหลายๆคน <coughs> มีญาณหรือเป็นลูกเป็นหลานของเราเนาะค่ะเนาะ มาซอยกัน โอเค คลิปนี้ก็บ่มีหยัง ฝากอนุโมทนาด้วยกันค่ะ สาธุ สาธุ